เอาล่ะเป็นเด็กฝึกงานแล้วตอนนี้เอาเหล็กมาแลกได้เลย มาแล้วคุณผู้ชม เอาล่ะ Enchant แรกจะมาเลยหรือเปล่า แค่ยืนเฉยๆแล้วรอให้โกเลมมันตกลงมาแล้วมันก็เผาทำเหล็กให้เราเนี่ย มันมีความสุขแล้วก็ฟินได้ขนาดนี้เลยเหรออะแต่วันนี้เนี่ยเรามีงานที่รออยู่คุณผู้ชมผมพูดไว้เมื่อ part ที่แล้วครับวันนี้เราจะทำสมุด enchant กันคุณผู้ชมครับวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากมายนะคุณผู้ชมแผนของเราก็คือเราจะเอาชาวบ้านขึ้นมาเนี่ยนะครับผมแล้วก็ใส่ไว้ที่ตรงนี้ครับและเราก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับผมเรียนวิชาตีเหล็กนะครับหลังจากที่ชาวบ้านเรียนวิชาตีเหล็กแล้วเนี่ยเราก็จะเอาเหล็กมาแลกนะครับผมเพื่อที่จะได้เพชรเม็ดเขียวหลังจากที่ได้เพชรเม็ดเขียวเราก็เอาชาวบ้านขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เรียนเป็นบรรณารักษ์นะครับแล้วเราก็จะรีหาสมุด enchant ที่เราต้องการ แผนค่อนข้างดูดีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บโอ้นี่ดูดิพอตอนนี้เนี่ยชาวบ้านก็เยอะแบบบึ้มบั้มมากนะคุณผู้ชม สบายเลยนะครับเลเวลก็มีพร้อมแล้วตอนนี้ เราพร้อมมากเลยตอนนี้ เม็ดข้าวสาลีนี่เผลอๆนี่เราต้องทิ้งนะเนี่ยคุณผู้ชมต้นไม้นี่คือเติบใหญ่ไวมากทิ้งไปเลย ไม่งั้นมันจะรกคลังคุณผู้ชมเหล็กเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำกล่องแยกนะครับไว้สำหรับเหล็กโดยเฉพาะเหล็กเนี่ยเราสามารถทำมาเป็นบล็อกเหล็กได้ด้วย โอเคนี่ก็จะประหยัดเนื้อที่เข้าไปอีกคุณผู้ชม จริงๆเหล็กยังมีในหลุมอีกเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอามาทำทีเดียวนะครับโหตอนนี้ทั้ง วัวทั้งแกะ เต็มไปหมดเลยวัวเนี่ยต้องรีบให้ขยายเผ่าพันธุ์เลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้สมุดในการนำมาทำ enchant นะครับ ซึ่งตอนนี้ข้าวก็ ทยอยโตนะคุณผู้ชมขออนุญาตลงไปดูชาวบ้านก่อนเดี๋ยวผมจะวางแผนไว้นะครับว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างนะคุณผู้ชมจริงๆควรจะขยายบ้านชาวบ้านไปอีกหน่อยนะคุณผู้ชมเราจะได้ วางสเปซเตียงเนี่ยได้มากขึ้นนะครับถ้าวางเตียงได้มากขึ้นชาวบ้านก็จะมีลูกเยอะมากขึ้นนะครับ เพิ่มที่หลับที่นอนไปโอ้ด้านบนนี่ ส่งเสียงสนั่นหวั่นไหวไปหมดนะครับ เฟิบตรงนี้ได้นะ ขุดไปเลยขุดไปเลย ตอนนี้เนี่ยพวกขนแกะเราก็น่าจะมีเยอะด้วยเพียงพอต่อการทำเตียง โอ้เสียงแกะนี่น่ารำคาญเหมือนกันนะยัวเยี้ยเลยจริงๆน่าไปเลี้ยงไกลๆหน่อยนะไอ้แกะนรกพวกเนี้ย โอเค ติดไฟไว้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาเตียงมาวางบัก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 โอเค ตอนนี้เรามีเตียงที่มืออยู่อันนึงก็วางได้เลย อุ้ยได้เยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวขยายสเปซไปได้อีก ดูดี ตอนนี้สิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยคือเราจะต่อราง จริงๆมันต้องมีตัวส่งแรงด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต่อขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างสูงอาจจะต่อมาในรูปแบบที่แบบเลี้ยวโค้งแล้วก็งัดขึ้นไปนะครับ จะเอาตรงนี้ออกก่อน จริงๆถ้าวางบล็อกอย่างนี้ปุ๊บแบบนี้นี้นี้ เฟิบเฟิบ นี่คือตามแผนเลยพอรถรางเนี่ยมาถึงตรงนี้เราก็จะทุบนะครับแล้วเขาก็จะหล่นลงไป นั่นคือแผนของเรานะครับสวยงาม วางนี้ แล้วก็วางนี้ฟืบ น่าจะนะตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่เป็น พวกเครื่องตีเหล็กนะครับเราจะได้เอาเหล็กมาแลกได้คุณผู้ชมได้เพชรเขียว ปฏิบัติการผลิตเม็ดเขียวตอนนี้ล่ะ ต้องเป็นโต๊ะทำอาวุธครับซึ่งจะใช้ไม้กับใช้เหล็กนะครับผมไม้เราพอมีไหมไม้เหมือนจะไม่มีเลยไม่เป็นไร ผมเนี่ยปลูกต้นไม้ไว้เยอะครับเพื่อการนี้โดยเฉพาะ โอ้โหได้9เลยเหรอเอาสัก4ก็พอ4เนี่ยน่าจะพอแล้วนะครับเรียงยาวเลยเพราะว่ามันจะมี cooldown แต่ละอันจะมี cooldown นะครับเฟิบเฟิบ ปับปับปับ4 อัน4 คนเอ้ยหรือไป5เลย อ่ะ4พอ4 4 4เดี๋ยวว่ากัน ลองชาวบ้านออกมาสักคนก่อน รถรางนะครับแล้วก็จะ แม่งหนีนอนซะงั้น <laughs> มันเป็นเวลาเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเป็นเวลาเขา enchant อันแรกเลยนะที่ผมอยากจะได้ตอนนี้เลยนะมันคือ enchant ซ่อมตัวเองคุณผู้ชม ไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องเสียเพชรนะครับผมในการซ่อมอาวุธของเราเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ เปลืองนะครับเปลืองเพชรเพราะเพชรแต่ละเม็ดเนี่ยมันก็หายากอะเนาะถ้าเราไม่เสกอะนะ <laughs> มันหายากมันหายากคุณผู้ชม เราได้กระดาษมาอีกเยอะเลยคุณผู้ชมนะครับตอนนี้กระดาษเรามีค่อนข้างเยอะมากตอนนี้ขาดแต่หนังนะครับซึ่งต้องรอต้นข้าวโตนะครับถ้าต้นข้าวโตเนี่ยเราก็จะเอาข้าวสาลี่นะครับผมมาให้กับวัวได้ ตอนนี้เราจะเอาชาวบ้านขึ้นมาจากหลุมครับตอนนี้ชาวบ้านเริ่มเยอะแล้วนะครับ โอ้โหอันนี้ไม่ค่อยอยากได้เลยครับคือเราต้องไปทุบบล็อกชาวนาไงแต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ ขึ้นไป ขึ้นไป ฟึบ อ้าว แม่งหล่นลงไปเลย <laughs> กูจะบ้า กูจะบ้า หล่นลงไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่หลุมแรกไงมันอาจจะดูแบบทุลักทุเลหน่อย ยังไงดีวะเนี่ยกู เอาล่ะขอคืนด้วยอาล่ะตรงแผน นี่ตอนนี้เนี่ยที่ชาวบ้านเขายังไม่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าเขายังจำบล็อกอาชีพเดิมอยู่นะครับเราต้องกลับไปทุบบล็อกอาชีพคุณผู้ชม หลังจากที่ทุบบล็อกอาชีพได้เนี่ยคือสบายแล้ว เดี๋ยวทุบบล็อกอาชีพเลยครับโหแล้วบล็อกอาชีพเรามีเยอะด้วย ไม่รู้ว่าอันไหนอันไหนแล้วเนี่ย ทุบให้หมดเลยครับ โอเคทุบเสร็จปุ๊บก็วางคืนให้เหมือนเดิม นะจะได้ ปลูกข้าว ทำข้าวทำปลากินกัน ตอนนี้เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับผมเรียนเหล็กแล้วนะครับแต่ว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้อง up level ให้กับเขาครับซึ่งเราก็ต้องซื้อของเขาเยอะๆนะคุณผู้ชมนะครับเขาบอกว่าต้องการถ่านหินนะครับแต่ผมจะ up เป็นตัวๆไปก่อนนะถ่านหินโหมีแค่นี้เองเนี่ย ถ่านหินถ่านหินโอ้ถ่านหินพอมีอยู่พอมีได้เห็น ผมมาซื้อของครับ ครับผม ถ่านหินหมดแล้วครับหรือว่าจะใช้เพชรในการซื้อจอบเลย ก็ได้นะครับแต่เลเวลก็ยังไม่อัพอยู่ดีครับยังเป็น มือใหม่อยู่นะคุณผู้ชม มันลำบากตรงนี้แหละนะครับมันลำบากตรง ถ่านหิน and มรกตนะครับซึ่งเราไม่มีทั้งคู่ ภารกิจของเราตอนนี้คือเราต้องหาถ่านหินว่ะ เราต้องหาถ่านหินนะครับผมเพื่อที่จะมา up level นะครับเดี๋ยวลองลงถ้ำกันดูคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซ่อมพวกชุดก่อนนะครับจะได้ลงถ้ำแบบไม่ซีเรียสอะไรมาก หาถ่านหิน ใช้อันนี้แหละเป็นตัวซ่อมคุณผู้ชมต้องใช้เหล็กบล็อกนะครับแล้วก็ถังเนี่ยยังไงได้ใช้ยาวๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรา enchant เราก็ต้องใช้ถังอยู่ดีนะครับ มันใช้เลเวลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขาใหม่ง่ายกว่าครับเมื่อกี้ถือว่าเป็นการเลือกที่ ค่อนข้างผิด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป่ะ ลงไปหากัน เผื่อจะเจอเพชรเพิ่มเติมแต่จริงๆถ้าหาถ่านมันไม่ต้องลึกขนาดนั้นก็ได้ปะแต่ถ้าเราลงแบบเผื่อหาเพชรด้วยก็ควรจะลงไปลึกๆนะครับแต่ถ้าจะเอาแค่ถ่านอะตรงนี้ก็ชิลไง เห็นปะชิลเลย เราไม่ได้มาตัวเปล่าเหมือนเดิมเลยนะปิมดาบก็มี ขวานก็มี มีอะไรให้กลัววันน้อง โอ้โห ใช่เลยคือตรงนี้เลยอันนี้ก็ได้ พร้อม นี่ จะได้จำได้โอ้โหจำได้ไหมครับ ที่ที่คุ้นเคย เหล็กนี่เราต้องไปขุดไหมเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆเน้นถ่านนะ วันนี้เราลงมาเพื่อมาหาถ่านนะครับ เหล็กนี่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่ขุดไปได้ไหมโอ้ทองทองทอง โอ้ทองนี่ก็ น่าจัดนะคุณผู้ชม หรือผมลงมันลึกเกินวะ ถ่านนะจริงๆมันขุดบนดินก็ได้ แต่ก็ลงมาเผื่อเจอเพชรไง จะคุ้มกับเอาชีวิตกูมาเสียอุ๊ ไม่ได้เสกนะแหม เสียดายนี่ถ้าเรามี fortune หน่อยอะ ก็ได้ลุ้นนะคุณผู้ชมแต่เราไม่มีไงประเด็นน่ะ โอ้โหแม่งลึกๆแล้วแม่งไม่เจอถ่านเลยว่ะคุณผู้ชม ไม่มีถ่านเลยครับ มันลึกเกินไง มันลึกเกินจะมีถ่าน drop อะ คิดซะว่าลงมาเอาเพชร1 เม็ด เผื่อเจอถ่าน จริงๆตอนที่เจอถ่านผมโอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่พูดตกโอ้โห โอ้โห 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 คือเจอเพชรมากกว่าเจอถ่านเอางี้ละกัง มีไหมแถวๆนี้ มีไหมสักเม็ดนึง โอ้โห ก็จะไม่มีได้ไงก็เสกเอาไว้ เสกเอาไว้ กูเดินมามั่วซั่วเลยเนี่ยเดี๋ยวหลงนะเนี่ยทำเล่นไปนะเฮ้ยเรามาหาถ่านไม่ใช่หรือไงวะผมทำนู่นทำนี่มั่วกันเนี่ยจุดหมายเราคือมาหาถ่านนะนี่คือไม่เจอถ่านต้องกลับนะคุณผู้ชมนะมันน่าจะลึกเกินไปนะครับ กลับดีกว่า อยู่ตรงนี้ไม่ได้อะไรไม่มีถ่านเลย จริงๆก็สารภาพตามตรงนะครับว่า ก็กลัวฮะ <laughs> ขออนุญาต กลับดีกว่าเดี๋ยวไปหาถ่านด้านบนดีกว่าชัวร์ๆหาที่มันมีแสงสว่าง ไม่มืดไม่น่ากลัวจนเกินไปดีกว่าในเรื่องได้ราวตอนนี้เราได้ถ่านมา20 อัน20ก็ซื้อได้แค่นิดหน่อยนะคุณผู้ชม จริงๆแล้วอะ เช้าวันใหม่สดใสกว่าเดิม ผมว่าเราไปหาแบบใกล้ๆแค่นี้ดีกว่า ไม่ต้องไปหาไกลอ่ะเน้นชิวๆใกล้ๆอ่ะถ่านอ่ะ ขอซื้อหน่อยครับ ได้มาอีกเม็ดหนึ่งคุณผู้ชมได้มาอีกเม็ดนี่อีกนิดเดียวจะอัพแล้วพออัพเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรายการใหม่เข้ามาครับนี่อัพได้ปะ ต้องใช้ถ่าน โอ้ได้เพชรมาตั้ง8 เม็ดครับเมื่อกี้ ตรงนู้นมีปะอู้ตรงนู้นมีเขาครับไปเดี๋ยวเราไปขุดกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมหาอะไรทำ มาแล้วผมว่าต้องมีถ่านบ้างหรอวะขอถ่านเยอะๆเลยครับ มีถ่านไหมครับ อู้เจอ มันผมเคยมาแล้วป่ะไอ้ถ้ำเนี้ย ถ้ำมันก็คล้ายๆกันหมดนะคุณผู้ชม จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรบ้างในเนี้ย ไม่มีอะไรเลยวะคือไม่มีจริงๆอ่ะ ถ่านก็ไม่มีอ่ะโอ้โหชีวิตเสียเวลา ตรงนี้ไม่ work วิ ทำไมบ้านชาวบ้านตรงนี้ไม่ข้าวสาลีด้วยอ่ะเฮ้ยหรือเราไม่เคยมาแถวนี้วะ จริงไหมเนี่ย อ้าวโดนกูดิ โดนกู ขออนุญาตครับ ข้าวนี่แหล่งจำเป็นนะครับเนี่ย ขอเลยครับจริงเหรอหมู่บ้านนี้เราไม่เคยแวะมาเลยเหรอ เดี๋ยวดูเผื่อมีแบบไอ้ห้องสมุดให้เราได้แท็บของไปนะคุณผู้ชม เยี่ยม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  หาถ่านไปในตัวด้วยตอนนี้หูใช่หมู่บ้านนี้เราไม่เคยมาคุณผู้ชมคือถ้ามาเนี่ยไอ้ข้าวเนี่ยไม่เหลือไม่เหลือแน่นอนคือถ้าเราเคยมาเนี่ยไอ้พวกนี้จะไม่เหลือเลยเพราะเรากวาดหมด โดนเหมือนในหมู่บ้านแบบนี้มันจะไม่มีห้องสมุดปะ เพราะว่าเราไปสองหมู่บ้านแล้วก็ไม่เจอสองหมู่บ้านเลยหมู่บ้านใกล้ๆบ้านเราอะผมว่ามันน่าจะไม่มีห้องสมุดแน่เลย โอ้โหยืนรอโอ้โห เนื้อหมูดิบขออนุญาตเลยครับอันนี้ทำอะไรครับเนี่ย คุณน้าทำงานอะไรอ๋อเลี้ยงหมูนะครับคุณน้า โอ้โห ช่างเป็นคนดีจริงๆแหมน่าเอาเนื้อแลกนะครับแต่ไว้ก่อนเลยเฮ้ยจริงๆ เราเอาชาวบ้านแลกเม็ดเขียวได้ป่ะเราเอาข้าวไปแลกกับชาวบ้านเพื่อให้ได้เม็ดเขียวได้เหมือนกันปะวะไม่รู้ไม่เดี๋ยวค้นหมู่บ้านนี้เดี๋ยวเรากลับเลยเรามีข้าวอยู่นี่หว่าแล้วก็เอาไปแลกไง อย่างนั้นมีทรงอยู่ แล้วเรากลับเลย เดี๋ยวลองไปคุยกับชาวบ้านดูนะครับว่าแลกได้ไหม หวัดดีครับคุณชาวนา โอ้โหนี่ต้องเอาอันนี้แลกว่ะคุณผู้ชม ได้นะเนี่ย ได้มาเยอะนะแลกไหม แลกมาแลกมา เนี่ยได้เนี่ยอุ๊ยได้มาหลายเม็ดเลยนะ คือเป็นชาวบ้านแบบเนี่ยอัปเกรดเลยนี่เป็นเด็กฝึกงานแล้วเห็นปะเราได้มาทั้งหมด12เม็ด พอแต่มันก็เหมือนไม่ค่อยคุ้มเหมือนกันนะเอาข้าวมาแลกกับเม็ดไอ้นี่แต่ไม่เป็นไรครับข้าวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โต อันนี้คือเลื่อนขั้นยังตอนนี้เป็นเลื่อนขั้นยัง เลื่อนขั้นยัง รอก่อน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 รอนิดนึงเอาล่ะมาหรือยังเอาล่ะเป็นเด็กฝึกงานแล้วตอนนี้เอาเหล็กมาแลกได้เลย มาแล้วคุณผู้ชม เอาล่ะ enchant แรกจะมาเลยหรือเปล่า ขอยาฮอฟ ขอยาเหล็กฮอฟ เหล็กอยู่ไหนฮอฟ แลกหมดเลยอะแต่ว่ามันจะมี limit ครับวันหนึ่งจะมี limit อยู่ เราจะไม่สามารถแบบแลกรัวๆได้ผมถึงต้องทำไว้หลายๆช่องไงคุณผู้ชม นี่คือเต็มแล้วปะเต็มแล้วอันนี้คือเต็มแล้วต้องรอวันใหม่แล้วครับตอนนี้ได้เพชรมา22เม็ดชาวบ้านจะนำมาเติมใหม่2ครั้งต่อวันคุณผู้ชมตอนนี้ไม่ได้แล้ว นะครับตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ จริงๆผมอยากเอาชาวบ้าน มาเติมอีกสักคนหนึ่งตอนนี้ลาง เอาให้มันลงตรงนี้ไปเลย ได้ไหมชาวบ้านอย่าเพิ่งนอนได้ไหม นอนยังเอายังไม่นอน ยังไม่นอนรถรางอยู่ไหนรถรางเอากลัวรถรางไปไว้ไหนวะเนี่ย แต่ มันนอนกันไวจังวะ ไอ้รถรางผมเอาไปไว้ไหนวะเมื่อกี้ เอาไปโยนทิ้งไว้ไหนนะลืม อยู่กันเต็มเลยแสดงว่าพร้อม ไม่เอาเด็ก ขอร้องก็ไม่เอาเด็ก มีไหมครับเดินมาเองเลยครับคือคนมันเยอะจนผมแบบไม่จำเป็นจะต้องไปง้อพวกคุณแบบให้คุณขึ้นแล้วอะแต่ผมมีดันเล็กน้อยแม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยมใส่ผม แม่งเหลี่ยมไปขึ้นไปเข้าไป เข้าไปสิ เข้าไปเข้า เข้าไปครับเร็วๆครับ ชาวนามันเยอะจังวะเนี่ยเฮ้ย แค่แหละ เดี๋ยวเราต้องไปทุบบล็อกเองเนี่ยอย่างนี้ ขึ้นไปเลยครับพี่ชาย สวยงามครับ หล่นลงไปอย่างนั้นแหละครับปิดเลย โอเคครับขออนุญาตเก็บครับสวยงามนี่ตามแบบที่เราวางไว้แบบเป๊ะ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  นี่เลยครับผมพี่ชาย พี่ชายเรียนอาชีพเลยครับ พี่ชายครับพี่ชายอย่าช้าได้ไหมครับ นี่เอามาแลกคุณผู้ชมเอามาแลกเอาละเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว enchant เริ่มมาละ มันมาละมันมาละ เผื่อมันมีอะไรเสนอดีๆเพราะว่าของเราเนี่ยยังไม่ enchant เลยนะ เผื่อพี่ชายมีอะไรเสนอดีๆไหมครับโอ้ยพั่วเหล็กประสิทธิภาพ2เหรอพี่ชาย17 เม็ดก็น่าสนนะครับ นี่คือสบายนี่เลเวลแล้วก็ขึ้นเยอะด้วย ไอ้นี่ยังเป็นมือใหม่อยู่เลย ไม่เป็นไรเดินทิ้งเดินทิ้งอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแต่พี่ชายครับโอ้ยมีละมุนแล้วก็มีประสิทธิภาพ3ละมุนเนี่ยเวลาขุดมามันจะเป็นบล็อกเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพ3ว่ะ ไอประสิทธิภาพนี่มันสูงสุดเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้ว่ะเอาละเริ่มละเริ่มละเนี่ยตอนนี้คือจะเป็นช่วงที่จะต้องใช้เหล็กที่มันเยอะ มากๆแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ ผมบอกคุณเลยนะว่าอันนี้คือเป็นอะไรที่แจ่มแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับนี่ผมนั่งดูจากเว็บไซต์เขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยมีสูงถึง5เลยเนี่ยระดับสูงสุดคือระดับ5ตอนนี้เราเจออันดับ3ก็ยังไม่ใช่ดีที่สุดนะคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนไม่ดีก็ไว้ก่อนไม่ได้รีบอะไรอยู่ละเอาล่ะอันนี้ก็อัพขึ้นเป็นผู้ชำนาญการแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะเป็นปรมาจารย์แล้วนะถ้าซื้อของมันเยอะกว่านี้นี่ไงโอ้โหเหล็กหมด หมดซะที่ไหนกอไก่กุ๊กกุ๊กเติมให้ได้เรื่อยๆเพราะนึกกระเผาอยู่ เหล็กก็รู้อยู่สบู่ไทย อยากเหล็กหมดบ้านว่ะ เอาล่ะ ก็แรกเลยโอ้โหเลเวลขึ้นแบบเป็นตับ เลเวลขึ้นแบบเป็นตับเป็นตับบักคุณผู้ชมอันนี้คือหมดเลยใช่ป่ะแลกไม่ได้ละหมดละหมดละ คงทน2เหรอก็ยังไม่สุด ยังไม่สุดยังไม่ได้ยังไม่โดนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนคือมรกตเนี่ยไม่ต้องรีบใช้เลยเดี๋ยวได้ใช้แน่ๆนะครับ เอาล่ะพอดีรูสวยงามเรียนเลยไหม คุณชาวบ้าน ทำงานเลยคุณชาวบ้านต้องทำงานเลยนะครับ เนี่ยไอ้เพชรเขียวเนี่ยเราก็จะใช้กับชาวบ้านตัวใหม่ๆเรื่อยๆครับเพื่อที่เขา up level เพื่อที่จะปลดล็อกนะครับคุณชาวบ้าน นี่ดื้อนะเนี่ยไม่ช่วยทำงานนะอย่างเงี้ยดื้อหรือเปล่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรโดนไม้กูนี่ไง <laughs> เอาละตอนนี้ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับโอ้โหแม่งผมซื้อมรกตผมหมดเลยอะ นี่มรกตกูหมดเนี่ยมึงยังไม่อัพอีกเหรอมึงยังเป็นมือใหม่หัดเที่ยวอยู่เลยเนี่ย โอ้โหมันยังเป็นมือใหม่อยู่เลยคุณผู้ชมคือมรกตผมหมดแล้วนะต้อง รอวันถัดไปแล้วคุณผู้ชมนะครับเพื่อที่จะเอาเหล็กมาแลกเป็นมรกตนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นมีเวลาเหลือๆมีเวลาเหลือๆระหว่างนี้เราขับเตียงให้ชาวบ้านเพิ่มดีกว่านี่คือเวลามีค่านะเราทำงานตลอดนั่นคือสิ่งที่ดี นะครับเวลามีค่ามากเฟิบ ได้ทั้งหมด7เตียงโอเคมีเลยครับมีลูกมีหลานกันเยอะๆเลยครับ เบื่อที่นอนเก่ามานอนที่นอนใหม่อยากจะสันโดษนอนคนเดียวก็ไม่มีใครว่า คือเลี้ยงดูปูเสือดีขนาดเนี้ยอะจะไปหาจากไหนอะมันไม่มีแล้วในโลกใบนี้ ระหว่างนี้เราทำเตียงรอได้คุณผู้ชมเดี๋ยวไปเอาที่ตัดขนแกะนะครับมาตัดขนแกะไปก่อน เหมือนขนแกะในบ้านจะหมดแล้วนะครับ ขนแกะขนแกะ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบมาแล้วปิมบาเบอร์ปิมบาเบอร์ปิมบาเบอร์ครับปิมบาเบอร์ปิมตัดขนแกะครับมาเลยครับปิมบาเบอร์วาง แล้วก็วาง ได้เตียงมาเพิ่มน่าจะสักระยะเลยครับผมกว่าเราจะไปเข้านรกกันเนี่ยนะครับผมว่าต้องใช้เวลาอีก พอสมควรเลยคุณผู้ชม มีใครสนใจไปทำงานไหมครับ ตรงนี้คนว่างเยอะนะครับ มาทำงานช่วยกันหน่อยเร็วไม่ใช่มึงนะไอเด็กเวร ไม่ใช่มึงนะขยับรถกูอีก ฉันไปทำงานเลยครับ สวัสดิการดีครับ ได้เลยหนึ่งคนสวยงาม มาแล้วมาแล้วอู้ตรงนี้เราน่าทำแบบที่งัดขึ้นอีกสักอันหนึ่งอะเนาะ ได้ไม่ต้องมาเข็นเองงี้ครับปวดหัว เมื่อกี้เราดูอย่างว่าถึงไหนอ๋อนี่โอ้เรายังไม่ได้นี่เลยนี่หว่า โหนี่อันนี้คือเราทำงานพลาดนะเนี่ย เราทำงานพลาดนะเนี่ยนี่เราไม่ต่อรางไงอันนี้คือเราทำงานพลาดนะ เอาพอดีพอดีนะปิมสวย พอดี โอเคสวยงาม4คน โอ้ มาถึงจะเอานู่นเอานี่เลยวะผมต้องแลกนี่ได้ก่อน แลกเพชรมาสวย แลกมาอีกแลกไม่ได้แล้วครับหมดวันละ ตอนนี้เป็นระดับสูงสุดแล้วนะครับปรมาจารย์แล้วนะคุณผู้ชม แลกเพชรเขียวมาแลกเพชรเขียวมาได้24เม็ดครับเดี๋ยวเอาเพชรเขียวไปแลกต่อได้อีกแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปวางเตียงให้ชาวบ้านก่อนนะครับ โอ้หลายอย่างเนาะ ทำหลายสิ่งธรรมดา คนไม่รู้จักวางแผนคุณชาวบ้านครับมีลูกมีหลานได้เยอะๆเลยนะครับนี่นอนกันโอ้โหสบายละ ใครจะมากวนคุณชาวบ้านได้หลังจากนี้ไม่มีผมเนี่ยแหละจะอาสาดูแลปกป้อง สวยวันนี้เล่นเพลินจัดเลยคุณผู้ชม ผมเล่นเพลินมากกับวันนี้ จะมีอันนี้ แลกหนึ่ง แลกสองเอาเลื่อนขั้นเป็นตัวๆไปคุณผู้ชมมาได้ง่ายๆ ทิ้งไปทิ้งไป เลื่อนขั้นยังจ๋านี่เลื่อนขั้นแล้วนะครับนี่ โอ้โหแต่เหล็กหมดแล้วอะดี ทำไงอะ เหล็กมันหมดอย่างเงี้ย แย่ละ ผมเครียดนะเนี่ยเหล็กหมดเนี่ยไหนดูซิว่าหมดยังว้ายเหล็กตรงนี้ก็หมด ต้องเดินทางไปเอาเหล็กหน่อยละ <laughs> วางแผนมาอย่างดีมันจะมีปัญหาได้ยังไง ถูกไหม ไม่ต้องเดินเองให้เมื่อยด้วยขออนุญาตลงไปเอาเหล็กครับ เหล็กจะมีเยอะไหมนะลุ้นจังเลยครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับตอนแรกดูเหมือนเหล็กมันจะเยอะใช่ป่ะแบบ ดูเหมือนแบบเฮ้ย เราจะใช้เหล็กหมดเหรอใช้หมดครับ เหล็กใช้เยอะมากครับ แลกไอ้เพชรเม็ดเขียวเนี่ยโอ้โหบานตาไทยคุณผู้ชมเรียบร้อย ขึ้นไม่ทันขึ้นไม่ทัน แม่งเอ้ย <laughs> ขึ้นไม่ทัน ไป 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 นี่ถ้ากูเดินเองเนี่ยป่านนี้กูถึงเลยนะ <laughs> โอเคเอาเหล็กมาแลกกันครับ โอ้โหดูดิ โอ้โห ได้แบบบึ้มบั้ม แป๊บเดียวนี่ มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้เราได้มา64เม็ดแล้วคุณผู้ชมนะครับต่อไปเราก็ต้องเอามาซื้อตัวนี้ ของเต็มครับของเต็ม เฟิร์บ เอาชิบหายหมดครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหหมดแล้วต้องรอยาวเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยเข้าใจได้ แต่น่าจะลงอีกสักรูหนึ่งนะครับรูเนี่ยเนาะ ผมต่อนี่เพิ่ม สัก5 คนกำลังดี มีชาวบ้านคนไหนสนใจออกไปทำงานด้านนอกไหมครับ เชิญขึ้นรถเลยครับ เชิญเลยครับ กูได้ชาวนาอย่างเงี้ย ได้ชาวนาปุ๊บต้องไปขุดบล็อกคุณผู้ชม ไป ไป นิดนึงลงยางตรงยางตรงแล้วสวยขออนุญาตครับ ทุบ สวยครับอ้อเราต้องไปครับ อาวุธนี่นาเดี๋ยวผมไปดูก่อนบล็อกอาชีพอาวุธ ได้อีกหนึ่งกล่องสวยงาม มาเลยจ้า ก็จะเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ ไว้แลกเพชรเม็ดเขียวโดยเฉพาะนะครับ อ่ะอันนี้ยังเป็น โอ้ใช่ ไม่ได้ดูครับว่าคนนี้คือ เนี่ยได้มาเยอะนะแลกไหม แลกมาแลกมา เนี่ยได้เนี่ยอุ๊ยได้มาหลายเม็ดเลยนะ คืออาชีพไหนก็แล้วแต่เนี่ยพอเราแลกบล็อกไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะยึดมั่นนะครับผมในอาชีพนั้นๆครับเราต้องปล่อยเขาออกมาครับอย่างนี้เราต้องปล่อยเขาออกมาครับคุณผู้ชมครับ ต้องให้เขากลับห้องมานอนครับใช่ใช่ใช่ผมไม่ได้ดูโอ้โหแล้วเรา เจอตัว secret นะตัวเดียวเลยนะ อยากจะบ้า อ่ะเดี๋ยวเอาชาวบ้านอีกคนนึงมาครับ บล็อกอาชีพ วางบนนั้นโอเคปะ ชาวบ้านคนสุดท้าย เชิญเลยครับคุณชาวบ้านครับไม่เอาชาวนาได้ไหมครับ เอาคนที่มันว่างจริงๆอะครับเนี่ยคนเนี้ย แค่เนี้ยเสร็จเชิญขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ เสร็จนี่เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วครับ เดี๋ยว part หน้ามาว่ากันต่อเรื่อง สมุด enchant ต่างๆนะครับ part นี้ก็จะประมาณนี้ นะครับโหเหนื่อยมากเลย part นี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากที่ติดตามนะครับผม part ต่อไปจะเป็นอย่างไรมีอะไรอยากจะแนะนำนำเหนอคอมเมนต์ด้านล่างมาเลยนะครับผมเจอกัน part ต่อไปครับ